อ่ะพี่ไม่รู้เว้ยว่าไมลุงอ่ะ พอถ้าเกิดเป็นสีแดงอ่ะคือเปิด <laughs> ดับอ่ะคือปิด แล้วพี่ก็คุยอยู่คนเดียว
แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที
หืม อะไร
Sorry, little wind.
Smoke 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 smoke
เอ้ยทำไมได้ยินยังได้ยินอยู่
นี่ไงวอบีแล้ววอบีแล้ววอบี
เริ่มไม่บีเริ่มไม่เงียบแล้ว
เริ่มไม่บีคืออ่ะ
กูไฟเบรกกูไฟเบรกกูไฟเบรก
Beacon here.
One enemy remaining.
คือเนี่ย
โอ้ ก็แย่งเขา
อุ้ยกระตุก
อยู่ข้างใน
เอ้ยลิงอ้าวไอ้รัด
เออสกิปสวย
ทำไม ulti มันไม่ยิ่งใหญ่เลยวะ
จะแย่งเขาทำไม
โซว่าโซว่าโซว่า
ปล่อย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 
ไปไปเออปล่อยกูไปอยู่ <laughs> กูยังไม่กู้
ตะโกนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกลัวกูแย่ง
หัวกูแทบหนวกอะเมื่อกี้แล้วกูเปิดเสียงพวกขี้นี่ดัง
หูไม่ใช่หัวหู
We're ready.
หัวแทบด่าเอ้ย
นอกจากหูแท่งเจ้าเสือนั่นแหละ มันเหมือนกับไอ้นี่ไงเธอขนมที่เราเป็นแผ่น
You will not kill my ally.
Spike down A. One enemy remaining. Flawless.
หลวงเธอ
สวย
พูดมาก
ตายนี่
เออ
คนตายนี่
คนตาย
พี่ก็ชอบอยู่พี่ไทยพี่อยู่กรุงเทพจะไม่พูดใต้อะ
My ultimate is ready. Hitting the brakes.
One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn.
เนี่ย
กูไปแย่ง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 
อยากโดน
เอ้ยมันอยู่นะพี่อยู่นะพี่นะพี่
อ้าวอีไม่ มันวิ่งกลับไปแล้ว
เอ้ยด้วยแบบ
The kids are sleeping.
กูไม่ได้รู้แบบไอ้เหี้ย
โอ้โหหามห้าเหี้ยไม่ตาย
อะไรนะ
เหี้ยคุปีข่วยขำอะไร
ไอ้ยขึ้นมาแล้วพี่
One enemy remaining.
เออ
แทงตัวหนึ่ง
อยู่เออยู่เออยู่เอสวยอ่ะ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 
วาปิดนะวาปิดวาปิด
สวยอ่ะพี่ไม่รู้ของ
ไอ้เหี้ย
Doing a thing.
เฮ้ยใครวะ
Spike planted.
สองอันพี่สองอันสองอัน
One enemy remaining.
เฮ้ยเศษเศษข้างใน
เดินเร็ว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  กูก้มหน้ากูมันมองไม่เห็น
Be right back. Bye bye.
อะไรอ่ะ
โอ้ยโลกพี่โลกพี่
For you.
Back in a flash.
กูโดน เฮ้ยหลัง
Too slow.
เข้ามามามา come on, come on.
ไอ้เหี้ย
Come on, come on.
Later.
Come on, come on.
ตัวหลังให้อยู่
Come on, go, go, go.
ไปเดิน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 
กูโดนผีล็อกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งบายมา
เจ็บนู่นละอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีกูเลยเหรอ
ไม่เห็นมัน
Not so
กูบอกเองว่าอย่าตายนะกูอยู่ข้างนอก
Back in a flash. Slow down.
วิ่งวิ่งร้านเดอเอ็มคุณพูดอะไร
One enemy remaining.
เสียงเจลเสียงเจล
มีอันตีนะ
Oh yeah! Monster on the loose!
โล
ดีมาก
Your duty is not over.
Thank you.
ไอ้นนท์ไม่มีปืน
Done. My ultimate is ready.
ใครอ่ะ
Line them up! I'm going in! Got doing a thing.
ทั้งหมดนะล่าสุดอะ
One more? Here's more. Got the spike. Spike down B. One enemy remaining.
เรียบร้อยหมด
A.